ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็มาพบกับ ผมนะครับเซลตั้ม
ครับผมเสื้อหน่อยครับ
แล้วก็ ข่าวของ คูโบต้าชยางกูรนะครับ
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็เป็นกิจกรรมไลฟ์สดนะครับ เหมือนเดิมที่ผ่านๆมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราจะ มานำเสนอนะครับมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆ นะครับในส่วนของแทรกเตอร์นะครับ
เดือน
สิง
สิงหา
เดือนสิงหาคม
หานะครับผม
เออเดือนสิงหาคมครับเนาะวันนี้ด้วยสถานการณ์
ครับ
ของแทรกเตอร์โปรยังคง ยังคง หลายเนาะ
ครับถือว่าก็ถือว่าดีอยู่ครับดีดีดี
ยังยังยังดีเหมือนเดิมแล้วก็แล้วก็เพิ่มเติม ได้เพิ่มเติมมากขึ้น
ดีเหมือนเดือนที่แล้ว
ครับผม
นะครับจริงๆก็ว่าเริ่มมันจะเข้าฤดูกาลรถเกี่ยว อ่าแต่ว่าโปรแทรกเตอร์ก็ยังยังดีคือเก่านะครับดีจังใดเนาะหมายถึงว่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า
พี่ดาว พี่ดาวมีอยู่แล้วครับพี่ดาว
อ่า
เออ
พี่ดาวแถมทอง
นะครับ
ไล่ให้ฟังหนะครับมีมีอย่างเงี้ยครับ
โอเค
เพื่อ
พี่ดาวแถมทองครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าตัวนี้ก็คือใส่มาหลายเดือนแล้วเนาะขนาดนี้เนาะ
ฟรีดาวน์แถมทอง ครับ ออกรถ ศูนย์บาทบ่ต้องใช้เงิน
สองสามเดือนยังยังต่ออยู่นะครับเด้อ
นะครับต่ออยู่ต่ออยู่
ยังต่ออยู่ นะครับเนาะ
ฟรีดาว ได้ทองได้ทองหนึ่งเส้น
พี่ดาวในทอง หนึ่งเซน
นะครับอ่าอันนี้คือตัวหนึ่งเนาะ
ครับ แล้วก็ใส่ปีหน้า
ใส่ปีหน้า
ราคาดาวต่ำ
เอาตาม
อ่ายาวได้สิบปีก
สิบ็ปี
ยังก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ
ผ่อนสูงสุดสิบปีซึ่งซึ่ง
แมน
ซึ่งหมายถึงว่าโปรแกรมปกติมาเฮาจะอยู่ที่แปดปี
แปดปี
ครับผม
แต่ลูกค้าอยากผ่อนขยายอีกสองปีนั่นหมายถึงหยังติ
แมน
เป็นแบบสิบปี
ก็ สิบปี
อืม
แบบบอลลูน
บอลลูน
แมนงวดแล้วถูกงวด
คืองวดจะถูกลง
งวดจะถูกลง
นะครับ ขยายความนิดเอ่อหน่อยนิดนึงนะครับหน่อยไฟเตอร์มื้อนี้
แค่ย่ามาอีกแล้ว ครับผม
แขวนดิ่งอะได้
หยอกหยอกกันนะครับหยอกกัน ก็เริ่มเริ่มใส่งวดปกติถ้าซื้อ กรณีฟรีดาวเนี่ยลูกค้าต้องเริ่มใส่โปรแกรมที่แบบมีรายเดือน สองพัน ต้องเริ่มใส่เดือนถัดไปออกสิงหาใจกันยาอันนี้คือปกติเนาะแต่บ่ปกติคือหมายถึง
อืม
ซื้อเดือนสิงหาเริ่มไปใส่งวดเดือนมกราคมปีหกแปด ก็คือปีหน้าใส่งวดย่อย
สองพัน
ใช้ฟรีห้าเดือน
สองพัน ห้าเดือน
เพิ่นจะไปเก็บย้อนหลังบ่ใช่
อ๋อ
บ่บ่ครับบ่ครับ
บ่บ่มีเด้อครับเด้อบ่ได้ไปเก็บย้อนหลังเด้อ
บ่บ่ครับบ่ได้ไปเก็บย้อนหลัง
ดอกเบี้ยคิดซ้ำเก่าหั่นล่ะ
คิดซ้ำเก่า
เหมือนเดิม
บ่ได้คิดเพิ่ม
นะครับ
ครับ
ที่นี่งวดใหญ่ใจเดือนใดครับ
ธันวา
ธันวา
ธันวาปีหกแปดอันนี้
หกแปด
แปด
คืองวดใหญ่งวดแรก
ครับ
จริงๆถ้านับจากเดือนนี้ไปจนถึงเดือนธันวาระยะเวลามันก็ประมาณสิบเจ็ดเดือน สิบหก สิบเจ็ดเดือน
ครับ
นะครับหมายถึงว่าลูกค้ามีเวลาหาเงินจ่ายงวดใหญ่แต่ว่างวดน้อยนี่ห้าเดือน <laughs> ห้าเดือนคือก็เป็นปีหน้านั่นแหละนะครับต้องบอกระยะเวลาตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่า
นี่คือประมาณนี้ในส่วน เอ่อตัวใดอีกครับมีตัวใดอีก โปรเทคเตอร์เฮา
ฟรีดาวแถมทองใส่ฟรีห้าเดือน
อ่าแถมทอง ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าเนาะ
ใส่ฟรีปีนี้ก่อนปีหน้าอ่าลูกค้ากลุ่มเกียรติแล้วครับบัดนี้
อ่า กลุ่มเกตอ่ากลุ่มเกต
ครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าโดย <laughs> ปกติเกรดเกรดเกรดของคูโบต้าลีสซิ่งที่จัดเนี่ยเพิ่นจะเป็นเอ่อ A บวกหรือ A พัดเนาะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นกลุ่ม A B C D แต่ปัจจุบันมันจะปรับเปลี่ยนไปใหม่นะครับอาจจะอาจจะบ่แน่ใจว่าลูกค้าจะเอ่อสับสนบ่นะครับ
บ่หรอก
เป็นเป็น สาม A บวกนะครับ
มีมีหลายรูปแบบ
มีมีหลายรูปแบบ
มีแต่ A กับ B
เออมีเอืม
A กับ B
แมน
A แต่ว่ามีแบบธรรมดากับแบบแบบพิเศษ
อ่า แบบพิเศษ
แบบพิเศษคือ
อ่า
เอาง่ายๆว่าลูก
มีมีบวกนำมีพัดนำเอิ้นว่ากลุ่มพัด
เออ
ครับ
ครับ
เออกลุ่มพัด
เอาง่ายๆว่ากลุ่มนี้กลุ่มเกียรติต่างๆเนาะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่
ครับ
กับทีมงานนี่จะ สาม เอ บวกหรือว่า สามเอ
อืม
หรือ สอง เอ บวกเองประมาณนี้กลุ่มพวกนี้จะบ่ได้บ่ได้ใช้คนค้ำประกัน
อ่า
นะครับลูกค้าจะฟรีดาวจะดาวหลายดาวหน่อยฟรีได้อยู่แล้วล่ะกลุ่มเกียรติ
อืม
การส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำหรับกลุ่มเกียรตินะครับ
เจ็ดปีดาวก็ได้
ครับ
ทุกรุ่นเลย
ยื่นเอกยื่นเอกสารตอนเช้านี่ส่งรถตอนบ่าย
เอ่อเดี๋ยวก่อนครับต้องถามคนส่งว่าว่างบ่กำลังจะบอกว่า
แม่นว่ากลุ่มนี่ เออ ถ้า ถ้าว่าง
รวดเร็วเป็นบ่ยื่นประเมินตอนเช้า
แม่นครับ ผมก็บอกว่าเร็ว
ตอนบ่ายเรื่องผ่านจริงๆก็ก็เคยเฮ็ดอยู่ก็ส่งได้อยู่แต่ว่าขอเคลียร์
ส่งรถได้เลย แม่นครับ
ประมาณประมาณสองชั่วโมงเนาะ
อืมแม่นแม่นครับ
แต่ว่าขอขอ
อ่าประมาณสองชั่วโมง
ขอขอเคลียร์คิวก่อน
อ่า
อ่าแล้วแล้วกลุ่มพืชเศรษฐกิจนะครับพี่ดำ
กลุ่มพืชเศรษฐกิจ
ครับ
อ่ากลุ่มกลุ่มใช้คำว่าบอจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่ากลุ่มมูลค่าสูง
มีมีมันมี อ่าอ่าอ่า
อ่ามูลค่าสูงอย่างไรทุเรียน
ก็จะมี อ๋อกลุ่มนี้กลุ่มทุเรียนกลุ่มบักนัดยังสิบ่ครับสับปะรด
บักม่วงบักม่วงมะม่วง
เออ ลำไย
ที่ว่ามะม่วง <laughs> ทุเรียนทุเรียนมะม่วงลำไยสับปะรด
อ่าอ่าตัวนี้
นี่เขาเรียกว่า พืชมูลค่าสูง
พืช เศรษฐกิจมูลค่าสูงตัวนี้ก็มีโปรพิเศษให้
ใช่ครับ อ่า ผมผมปลูกหลังบ้านต้นหนึ่งนับบ่
โอ้เอาไปกินครับ <laughs> ต้องต้องเป็นเป็นพืชพืชหลักครับเป็นพืช
จริงๆต้องปลูกพืชหลักเนาะก็ต้องมาเบิ่งจำนวนไรจำนวนอาจจะหนึ่งงานสองงานจริงๆก็บอกกันเป็นไรนั่นแหละพืชมูลค่าสูง
อ่าพืชหลัก
อ๋อ
ว่ามันปลูกสองต้น
ปลูกได้ครับแต่ว่าบ่ให้โปร
ว่าครับ ว่าให้ปลูกแม่นครับกินเอาไปกินเอาไปผู้เฒ่ากิน
<laughs> ของของของแม่
แม่
กับเขาว
ปลูกหลายบ่พอได้กิน
พอได้กิน
บ่ได้กิน
สามต้น
พอได้กินของลูกค้าบางรายก็คือว่าสองสามไร่เองสิ
อ่าโอเค
พอได้อยู่นะครับเนาะ
คือก็ต้องเบิ่งว่ารายได้หลักๆที่ที่มาจากพืชกลุ่มนั้น
อืม อ่า
มาเป็นพืชหลักบ่
มามามาใช้จ่าย
อือฮึ
มามาใช้จ่ายมาเป็นค่างวดมาเป็น
ในชีวิต เออนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
แม่น
เดี๋ยวเขาจะพิจารณาอีกทีหนึ่ง
เขาก็เลย
อืม
นะครับ
คือคือตรงตรงบอกตรงอธิบายกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มว่าเออข้อยก็ปลูกตัวนี้เออเขาเขาทางบ่ดี
อืม
อืม
มันก็จะได้บ่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ได้โปรพิเศษนะครับ
อ่าส่วนลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
แม่น
หรือว่าเงินซอยดาวก็ก็จะมาเบิ่งเงื่อนไขอีกทีนึง
แม่น
ครับ
นะครับบางเทื่อเช็คสิทธิ์กันเข้ามาเนาะ
เรา กลุ่มมั่นแล้วครับพี่ตั้ม
กลุ่มมั่นกลุ่มมั่นนี่ก็โอ้ได้เลยครับ
ไม่ใช่กลุ่มเรา
<laughs>
เริ่มมาแล้วพี่ตั้ม็
ก เดี๋ยวเดี๋ยวมาแบบนี้ก็เหมือนก็เหมือนนกเขาเป็นนกเฮาแม่นบ่นั่นนกนกเขาเป็นนกเขา
อ่ากลุ่มมันกลุ่มมันเหมือนกันก็มีก็มีก็มี
นอกเรื่องนิดนึง
มี
ก็มี
ครับครับ
โปรพิเศษให้เนาะแต่
ครับ
โอ้พิเศษ
ว่าเขาอาจจะมี แผนจัดกิจกรรมของลูกค้ากลุ่มไร่มันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีโปรพิเศษมา
แม่น
ครับ
จังๆมากแนะนำอีกขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มมันที่เพิ่นเฮ็ดมันเกินสิบไร่แล้วครับอยากได้แบบบ่มีงวดย่อยเฮ็
กลุ่ม
น่า
ดได้บ่
อ๋อได้ครับได้ครับก็คือต
อ่า
เป็นจังัไดครับ
วนี้จะจะได้โปรพิเศษในเรื่องของเงินช่วยดาวเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่ากลุ่มกลุ่มนี้ที่บอกว่าสิบไร่ขึ้นไป
อ่า
นะครับมีกิจกรรมนะครับมีมั่นสิบไร่ขึ้นไปแต่ถามว่า
กลุ่มมัน
อีกไร่หนึ่งหรือหลายๆไร่ที่ปลูกมาถึงสิบไร่ล่ะ ก็ได้คือกันครับก็ได้คือกันแต่ว่าได้อาจจะ ในส่วนของไอ้นี่นะครับเงินกิจกรรมนะครับ
กิจกรรม ต้องลูกค้าในกิจกรรม
แมนครับ
แต่คันแบบว่าเฮ็ดอยู่สิบไร่แล้วอยากผ่อนแบบรายปีเลยเทื่อนึง
โอ้ได้เลยแล้วครับเนี่ย
อ่าตัวนี้เฮ็ดเฮาเฮ็ดสามารถเฮ็ดให้ได้เนาะ
ครับ
ครับ
อ่าสามารถเฮ็ดให้
แม่นได้เลย
แต่ที่นี่กลุ่มที่กำลังได้รับความสนใจหรือความนิยม
ครับ
นะครับกลุ่มบ่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกมัน
อืม
นะครับปลูกอ้อยเนี่ย
ครับ
ก็กำลังหันมาเล่นกลุ่มรถรถซีรีส์ บี เฮานะครับ
ลดหน่อยเนาะครับลดดี
ซึ่งต้องบอกว่าเออรถหน่อยต้องบอกว่ามันเป็นฟรีดาว นะครับเนาะ นะครับฟรีดาว
อืม
สามารถผ่อนเป็นปีได้คือกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งเอ่อแต่ละกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องเช็คเข้ามาว่าอ่าเขาเงื่อนไขบ่จังไดนะครับต่างๆนะครับเนาะประมาณนี้ในส่วนของอันนี้แล้วก็มันจะมีพวก
อืม
ที่เขาบอกไปเมื่อกี้จะมีกลุ่ม B
อืม
อ่ากลุ่ม L
แทรกเตอร์นะครับรุ่น L รุ่น B เนาะ
อ่าแทรกเตอร์ B L ที่นี่พวก M ก็ เอ็ม ยู เหรอ ครับ
M เอ็ม ยู
อ่า
ครับฟรีดาว
มันจะ พี่ดาวกันบ่ครับ
แม่นครับนี่นะครับเด้อพี่
อืม
รุ่นไหนเนี่ยครับ
ตั้ม
อืมอืม
บอกได้เลย
โอ
บอกบอกรุ่นนี้เล้ยเนาะ
มี
สี่เก้า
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 ห้าเจ็ด
M
เอ็ม
เอ่อ
ห้าเจ็ด เอ็มยู
ยู ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับ
อ่า
M หกศูนย์
M หกศูนย์
เอ็ม หก
M หก
M
สอง
สอง
หกสอง สี่รุ่น
สี่รุ่นนี่
สี่รุ่น
ฟรีดาวน์ได้เลย
ตัวตัว M นะครับฟรีดาวนะครับ
โอ้
แต่ว่าต้องเช็คสิทธิ์กันเข้ามาก่อนเนาะ
ครับ
แมนแมนครับเช็คซิทก่อน
บ่บ่ได้ทุกกลุ่มนะครับ
ครับครับ
อ่าจะบอกว่าบ่ได้ทุกกลุ่มแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่
แมน อืม
ต้องต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่ากลุ่มที่แจ้งไปเมื่อกี้นี่มีแต่เป็นสินละเป็นสินค้าที่มูลค่าประมาณหลักล้านนะครับ
อ่าต้องเช็ค เช็คสิทธิ์กันเข้ามาก่อน อ่า
แต่ว่า
เช็คฟรีดาวน์ได้
ฟรีดาว
ฟรีดาวอืม
อ่า
ฟรีดาวเนาะทั้งทั้งสี่รุ่นส่วนนิดนึง เอ็ม ยู จะมี เอ็ม ยู สี่เก้า
มีสิบเก้า
เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง
ครับ
แล้วก็เอ็ม
หกศูนย์
หกศูนย์
เอ็ม หก
เอ็
เอ็ม
สอง
มหกสอง
หกสอง
นี่คือสี่รุ่น
ครับ อืม
นะครับสี่รุ่น
สำหรับคนที่มองหารุ่น M อยู่นะครับแล้วก็อยากได้โปรฟรีดาวยังมีบอลสินะครับ
ครับ ครับ แล้ว
สำคัญ
อืม
มีรถพร้อมส่ง
อ่า
<laughs> รถมีหลายแห่งครับ
แม่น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 แต่ว่าบัดนี้ที่นี่
<laughs> มีรถพร้อมส่ง
M ยัง <laughs> ซีซีรีส์ M นี่มันมีขึ้นไปขั้นใหญ่กว่าหันอีก
ครับ
ตัวนั้นกะ
เช็คเข้ามา
เอ่อบ่บ่ถึงกับฟรีดาวแต่ว่าก็ใส่เงิน
เจ็ดห้า
อ่ามีใช้เงินแน่
ใส่เงินหน่อยนะครับใส่เงินหน่อย
อืม
ซึ่งซึ่งมีรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งก็คือ
นะครับ
เอ็ม เจ็ดห้า
เจ็ดห้าแม่น
อ๋อโอเคโอเค
ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ได้
แม่น
ครับครับ
เออดาวสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ดาวต่ำดาวต่ำได้นะครับ
ต้องเท้าความไป
อืม
รุ่นเดียวนะ
ก่อนว่า
อืม
<laughs> แต่ก่อนรุ่น
ดาวต่ำได้
M จะดาวยี่สิบแล้วก็ลดหลั่นมันเหลือสิบห้า
ครับ
บาทนี้เฉพาะเดือนนี้รุ่นเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สิบเปอร์เซ็นต์
สมัยก่อนใส่เงินหลักแสนนะครับรุ่น M M พวก
ครับ
แม่นครับ
เอ็ม เจ็ดห้าผม
ครับครับ
แม่นครับ
แม่น เอ็มหกสอง
แม่น
เอ็ม เจ็ดห้าเนาะสมัยก่อนทุกมื้อนี่น่าจะโอ้
ครับ
ลดลงมา
เห็นเห็นหกสองเห็นฟรีดาวนี่ผมก็ ถือว่าถือว่าโปรค่อนข้างดีเนาะ
เงื่อนไขก็บ่บ่ยาก
สมัยก่อนแสนกว่าบาทเด้
นะครับเงื่อนไข
อ่า
อืมออกรถ
บ่ยากแล้วก็ เอ่อเคิ้นว่าหยัง ไอ้สินเชื่ออนุมัติไว นะครับยื่นเรื่องก็ลูกค้าว่าโดนบ่เซลล์บ่เดือนบ่อู้บ่ต้องเว้าเดือนนึงครับ
ไวไวครับไว
บ่บ่ถึงอาทิตย์นึงนะครับคือ เซี่ยวหน่อยเกินที่แรกว่า ประเมินตอนเช้าอนุมัติตอนบ่ายส่งรถได้บ่
อืมแม่นครับ
เอ่อต้องต้องถามขนส่งก่อนนะครับเคลียร์คิวก่อน
พูดถึงพูดถึงว่าความรวดเร็วในการส่งสินค้านะครับเนาะ
กำลังจะบอกว่ารวดเร็วนะครับ
อืมรวดเร็วนะครับ
อ่า
สินเชื่อทำงานแบบรวดเร็ว
ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเกรดเกรด A บวกเกรด A ส่วนใหญ่จะเร็ว
ครับ
แม่น
จะเร็วตรงที่ว่าเขามีประวัติการผ่อน
มีประวัติการผ่อน
อืม
ลีดกับลีสซิ่งแล้ว เขาเลยบ่ได้ลงตรวจเขาจะเป็นโทรโทรสำรวจเอา
ครับ ครับ
แต่สำหรับเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่กลุ่มที่ยังบ่เคยส่งประเมินก็มีระยะขั้นตอนเนาะ
กลุ่มใหม่ ครับ
มีมี
ครับครับ
สามถึงห้าวันเนาะ
มีครับ สมมุติว่าลูกค้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยมีอยู่แล้วนะครับหัวหน้า
ครับ
หัวหน้าหัวหน้าบัดที่นี่เราอยากรู้ ว่าเราอยู่กลุ่มเกรดใดอิหยังซี้สมมุติว่าเราอยากได้รวดเร็ว
เช็คสิทธิ์
เช็คสิทธิ์เด้อครับเด้อก็ติดต่อได้เลย
อ๋อครับ
ติดต่อเซลล์ได้แต่ละคนเลย
อ่าติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเขาเช็คให้ครับ
ครับครับของเฮามีอยู่สี่ท่านเนาะ
อ่า
รู้รู้ได้เลยรู้ได้เลย
อ่า
ใช้อะไรบ้างครับในการเช็ค
ใช้บัตรประชาชนอ่าจริงๆใช้แต่เลขบัตร
เลขบัตรแล้วก็วันเดือนปีเกิด
แล้ว วันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อ
แมนครับ
ครับ
ก็
อืม
แจ้งมาแค่นี้เท่ากับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ให้ลูกค้า
ครับ
แม่นฮู้
ได้
ฮู้เลขบัตร
ได้เลยครับ
อืม
ฮู้เลขบัตรก็สามารถเช็คเกียรติได้แล้วฮู้วันเดือนปีเกิดนะครับ
อืม
ครับ
ส่วนเค้กเดี๋ยวเขาจะนำไปมอบที่หลัง
แม่น
เอา ฮู้วันเดือนปีเกิด
ยังไง ยังไง
ครับผม
นั่นง่ายว่าซั่น
นั่นไง
นิดเดียว
โอ้ยเอาอ่อนไอเอฟเจ็ดหาครับว่าได
เออ เอ่อครับผม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีส่งมอบรถรุ่นใหญ่เนาะของท่านพี่โจเนาะ
เอ้ย อ้าวประธาน
อืม
เออ
โจ
โอ้
ประธานโจมันจะส่ง
ประธานโจ
ร้อยแปดเอส
ร้อยแปด
ลูกพี่ไง
อ่า
ร้อยแปด
ก็ถือว่าใหญ่ในนี่ล่ะเออใหญ่ใหญ่
แม่นในในใน
ใหญ่สุดในนี่ล่ะ
ในในของ
ใหญ่สุดในนี่ล่ะ
ที่ที่จอดอยู่นี่
อร่อยสามหาเขาคือสิบ่สั่งมาขาย
จริงๆก็มีขายในในไทยเพียงแต่ว่า
ครับ ครับมีขายอยู่
แม่นเขาบ่ได้สั่ง
กะกะ pre-order เนาะแต่ลูกค้าอันนี้
อืม
ลูกค้า
จองลูกค้าจองลูกค้ายื่นประเมินไว้แล้ว
ลูกค้าเช่าไรอ้อยเพิ่น
ครับครับ
อืม
อ่า
แม่น
จะซื้อเป็นเงินสดพร้อม
โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดบ่นี่
โอ้
เดี๋ยวจะไลฟ์สด
ส่งเออไผ
โอ้บ่ได้
อาจจะไปถ่ายคลิปแล้วกับไลฟ์สดนะครับ
ลูกค้าลูกค้าหลายหลายท่านนะครับอาจจะบ่เคยเห็นเนาะ
ผมอาจจะ
อ่า
ขอเขาไปร่วมแสดงความยินดีเนาะ
ร้อยแปด อืม
ได้
ถือว่า
ต้องไปครับผม
ครับได้ต้องไปครับ
ในในเขตเขต
บ่ไปที่ส่งบ่ได้เลยครับพี่ดำ
อยู่ในเขตที่หันอยู่แล้วครับ
โอ้ยผมไปส่งมาอยู่แล้ว
บ่ได้เลยครับพี่ดำต้องไปครับต้องไป
บ่โอ้ยบ่ซัด
ไปพร้อมกันบ่ไปที่หลังบ่เอาครับมันไปพร้อมกันครับ
โอ้
อ่า
มันไปที่หลังไปปิด
โอเค บอกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปส่งมอบแล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปมา
ครับ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่เฮา
แม่นแม่นพี่ใหญ่
พี่ใหญ่เฮา
เพราะว่าก็บ่ค่อยบ่ค่อยเจอเนาะ
ร้อยแปด
บอกไม่ค่อยเจอ
บ่ค่อย
ไม่ค่อยเจอครับ
ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณแปดแปดเก้าแปด
นานๆมาทีพี่ใหญ่
อืม
นะครับ
แม่นแม่นแปดแปดเก้าแปด
แต่นี่ใหญ่แฮง
อันนี้โอ้พี่เพิ่นน่าจะเฮ็ดอ้อยหลายไร่
อู้ใหญ่แห่ง
ครับ
น่าจะเยอะเพราะว่าเพิ่นร้อยแปดเพิ่นปลูกอ้อย
ซื้อผ่านโรงน้ำตาลพร้อม
อือฮึ
ช่องทางคือ
โอ้
มันมันหลายช่องทางเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบอยากได้รถบัดนี้บ่บ่ซื้อผ่านลีสซิ่งเฮาเฮาก็มีธกสเนาะครับ
ครับ
อ่า หรือถ้าเกิดว่าเป็นโควตาอ้อยเฮามีขึ้นตรงกับโรงงานเฮาซื้อ
อืม
ครับ
ให้โรงงานซื้อให้ก็ได้
ครับ
อืม
อืมมีมีมีหลายๆช่องทางอยู่
แม่นครับ
ในการจัดซื้อ นะครับ
เนี่ยเนี่ยจะก็ในส่วนของกลุ่มอ้อยหรือว่าที่ที่เอ่อเอ่อใส่รถแทรกเตอร์รุ่น M เนาะ
ครับ
นะครับรุ่น M รุ่น B จังซี่นะครับเขาลองอ้อยลองมันนะครับ
อืมที่นี่ครับพี่ตั้ม ลูกค้าที่เพิ่นมีรถหลายๆคันมีโปรพิเศษให้บ่สามคันจังซี่นะสามสัญญา
ลูกค้า
อ๋อ
สี่สัญญา
เก่าลูกค้าเก่าเนาะ
ครับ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 เป็นลูกค้าเก่า
อ่า ครับ
ที่มีผลิตภัณฑ์หลายคันนะครับ
สามสัญญาเนาะ
อืม
สามสัญญาผมยกตัวอย่างกับกลุ่มลูกค้าเก่าที่จะซื้อกลุ่ม B
ครับ
ซื้อรถแทรกเตอร์รุ่น B รุ่น L เนี่ยมีสามสัญญา
ค่ากันได้เบิด
ค่ากันได้เบิดหมายถึงสมมุติว่ามีแทรกเตอร์สองคันรถเกี่ยวกันหนึ่งคัน
ครบสามสัญญา
อืม
อ่าครบสามสัญญา
รับเงินช่วยดาวน์พิเศษ
เพิ่ม
อืมได้พิเศษมาอีก
ห้าพันบาท
กรณีซื้อรุ่น
ซื้อรุ่น L บี
บี แอล
แอลนะครับ
บี แอล
คันซื้อ M กับ เอ็ม ยู
ซื้อ M กับเอ็ม
แน่บวกเข้าไปอีกหนึ่งหมื่นบาท
ยู หนึ่งหมื่นบาท
เนี่ย
อ่า
นะครับ
อืม
ซื้อ บี แอล สามสัญญาหนึ่งหมื่นเอ้ยห้าพันบาท
ห้าพันอ่า
อ่าซื้อ M เอ็ม ยู สามสัญญาหนึ่งหมื่นบาท อ่าสามสัญญาทั้งสอง
อืม
อืม
ที่แบบที่บอกเนี่ยก็คือสามารถร่วมกันได้ นะครับบ่จำเป็นว่าต้องเป็นแทรกเตอร์ล้วนหรือรถเกี่ยวล้วน
อืม
อืมสมมติว่า มีสามสัญญาแล้ว
ครับ
อยากเทิร์น
โอ้ย
เออ สามสัญญาก็ได้แล้ว
ครับ เทิร์นนี่บอกครับต้องบอกว่าของชอบของครอบครัวครับ
มาเทิร์นนี่ ซึ่งตอนนี้เขาเขาจะมีโปรโปรเทรดอินเนาะครับเนาะ โปรเทรดอินก็มีทุกรุ่นอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับอ่ากลุ่มที่เพิ่นอยากเอามาเทิร์นก็เขา
อืม
ครับ
มีทีมแม็กเข้าไป ที่ประเมิน
แม่นแม่นครับจะมีทีมประเมิน
ครับ ลูกค้าที่ใส่ อาจจะมีหลายคันอยู่หรอกแต่ว่าคันแรกๆอาจจะใส่หลายปีนะครับ ลองใส่คันใหม่ๆเบิ่งนะครับ นะครับรุ่นใหม่ๆเบิ่ง
อยากอัพ อยากอัพอ่าสมมุติว่ารุ่นน้อยอยากอยากอยากอ่าอยากอยากได้รุ่นใหญ่มาใส่เบิ่งจังซี่นะครับแม่นตามหน้างาน
อ่า แรงมาขึ้นมาอ่าแรงมาขึ้นมา นะครับ แม่นครับ
จากร้อยแปดมาเป็นยี่สิบเอ็ดแรงนี่บ่
เออ
<laughs>
บ่อันนี้ซื้อเพิ่มเนาะอันนี้ซื้อเพิ่มนะรถใหญ่เขามีคือเก่า
เออ
มีมีมีอยู่เด้
เอาเขาเสียมาเขาล่องเขาเสียมาเขาล่อง
มีอยู่เด้ มีอยู่เด้ไอ้รุ่น
เขาล่อง
M มาเทิร์นรุ่น L เอ้าให้ผมถามเลยว่าเป็นหยังคือเอารุ่น M มาเทิร์นรุ่น L เพราะว่า
ครับ
รุ่น M พ่อแกซื้อมือสองมา
อืม
อ่าตอนแรกกับแถวในในเขตพื้นที่ตรงนั้นนะ
อ๋อ พอไหนบ่
กับพื้นที่เป็นอ่า
อ๋อโอเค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 
นั่นแหละนั่นแหละของเอนั่นแหละลูกค้าเอนั่นแหละเป็นปลาเยอะแกบอก
ครับครับ
อืม
พ่อก็เลยซื้อรถรุ่น M มาเพราะทุกมื้อนี่โอ้ยเดี๋ยวกับไปเอิ้นคนมาลากนั่นนี่นั่น
อ
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนืก่อนว่าแล้วแต่พื้นที่
ม แล้วแต่
ครับ
แต่ปัจจุบันพ่อเพิ่นใส่แอล
พื้นที่การใช้
สี่สิบ
อืม
แอล สี่สิบ หนึ่งแปด เอส พี
เอา เอ็ม เจ็ด
เอา เอ็ม เจ็ด
มาเทิร์นเอา แอล สี่สิบ
ครับได้เบิดครับ
อืม อ่ะเอาละเบิดว่าแต่
ได้เบิดได้เบิด
ว่าแต่ลูกค้าบอก
ลูกค้ามีรถเกี่ยวเส้นรถไถ
เออ ได้
เออ
มีรถไถเส้นรถเกี่ยว
ได้
ครับ
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เก่านอกยังได้เบิด
ได้เบิด
นะครับคูโบต้าเฮาคือ
รับเทิร์นหมดเด้อครับเด้อ
ก็ต้องบอกลูกค้าว่าบ่ต้องกังวลนะครับมีข้อสงสัยถามเขามาเช็คสิทธิ์เขามา
อืม
รับทุกเงื่อนไขเนาะ
ครับ
เอ่อพี่ดำมัน
รับทุกเงื่อนไข ครับผม
ลูกค้าเพิ่นมีที่บ่ได้ใส่ของคูโบต้าเลยอะ
บ่ได้
อืม
ตั้งค่ายบ่
ใส่ของอ๋อ
ต่างค่ายเนาะก็เอิ้น
โอ้สีอื่น
อืม
นี่เป็นคำถามที่ดีครับบ่ถามลืมเลยเด้นี่
เออ ผมกำลังสิแทรกไปว่าหัน
โอ้ยบ่ได้เลยครับตรงนะ
กำลังสิแทรกไปว่าหัน
แน่
เพราะว่าบ่แม่นบ่แม่นเพราะว่ามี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 ลูกค้าอยู่บ้านขี้เหล็กเนี่ยเพิ่นใส่ยี่ห้ออื่น
มีคนบ่ลืมอยู่แต่ว่าผมลืม อื
เพิ่น
อ๋อ
ม
เป็นผู้ซอย
เออ
ครับครับ
เพิ่นได้ทองเด้
อุ้ยถ้าตัวนี้ตัวนี้เขาเงื่อนไขใน
เออมีมีมีทองอีก
เขาแล้วเนาะ
ส่วนของผู้นำเด้
นี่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 บ้านขี้เหล็กนี่
คือจริงๆปล่อยไปน้ำเนี้ย
สิไปนำอยู่มื้ออื่น <laughs> ไป
คือจริงๆ
นี่
โอ้ผู้นำเขาก็ก่อนหน้านี้เขาก็มีอยู่
เออ
ครับ
แต่มันจะเป็นลักษณะแบบตำบลเนาะหัวหน้าเนาะ
สิบ แปด
สิบแปดสิบแปดตำบลแต่ปัจจุบันจะเป็น
ตำบล แม่น
ปัจจุบันเป็น
เก้าอำเภอ
เก้าอำเภออ่า
อำเภอ
ซึ่ง
ผมมองว่า
อำเภอใหญ่ๆเขาเลย
โอ้
แม่น
เก้าอำเภอนี่ถ้าถ้า
ได้เยอะกว่าสิบแปดเนาะ
ถ้าว่าเป็นตำบลหรือว่าเป็นหมู่บ้านเนี่ยผมว่าโอ้โหเยอะเลยแต่แต่
ค่อนข้าง
อืมเยอะเยอะเยอะกว่าเดิม
กระจายไปเลย แสดงว่าลูกค้ามีโอกาสหลายที่จะได้ ทองอหย่างต่างๆ เพราะว่าจำนวนมันเยอะขึ้น
แม่นแม่นได้สิทธิพิเศษ
ครับ
ได้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้น
ต้อง
สิทธิ์สิทธิ์หลายขึ้น
อืม
ครับ
แต่ว่าก็จะได้เฉพาะกลุ่ม
ผู้นำ
ผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชน
ยกตัวอย่างไล่
มีไผแหน่ <laughs> ผู้ใหญ่
นี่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 
มาแต่
บ้านกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยนี่นี่เออ
ผู้ซอยกำนันอบตนายก
เออเออ
อ่าอ่า
ได้เบิดนะ
ได้เบิดได้เบิดประมาณนี้ คือคำว่าผู้นำเนาะ
ไปนำเอาอยู่ในท่อง
ผู้นำชุมชน
ครับ
แม่น
เอาทองมาให้เรา
ทองมูลค่า
อ่า
สองหมื่นบาท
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 สองหมื่นบาทเยอะนะครับ ได้โปรประจำเดือนแล้วแถมทองอีก
ได้
ครับ
บ่พอสมมติว่าอันทองเจริญชัยเขาแถมอีกเขามาได้ทองตัวนี้อีก
บ่
โอ
แต่ต่ำจริงๆจริงๆกูนี่ก็แจ้งกันเพิ่นไปเลยเด้เดือนก่อนเดี๋ยวเรายังนิ่งอยู่เลย
้
แล้วเดือนนี้ก็จะไม่ทำเอาอีก แล้วจะมาเอาอีหลีวะ
โอ้ยสติ
นี่นี่บางทีเล็กดิ
ถ้าว่าท่องตัวนั้นตัวนั้นได้ถ้าว่าผู้นำเขาเงื่อนไขเนาะ
เออ
สมมติเนาะสมมติ
สองหมื่นท่องสองหมื่น
ไอ้ แม่นครับสมมติสมมติเพิ่นเอาเพิ่นเอา
อืม
แอล ห้าสิบ เนาะ
ครับ
สมมติเพิ่นเอาแอล
อืม
ห้าสิบ เพิ่นเป็นผู้นำพร้อม
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มาโปรฟรีดาวแถมทองเขาอีกแสดง
อืม
ครับ
ว่าได้ทองซ้อนกัน
แน่นในท้องในท้องสองเซน
<laughs> ซ้อนกันเลย
เน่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 ในท้องสองเซนนี่นี่นี่ผู้ซอยนี่พอผู้ซอยนี่
เออ ซ้อนกันเลย เออ
เข้าใจให้ตีภาพรวมว่าทองมูลค่าสามหมื่น
เออ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็คือสองเซนแหละเนาะสองเซน
พี่ดาวแม่นพี่ดาวท้องเส้น
แม่น
สองเซน
แรก
บ่ว่าเด้
สองเซน
ปั๊ม
คันเพิ่น
ท้องเส้นที่สอง
มีรถสีอื่นบ่เคยซื้อสีส้มเฮาอีก
เออ
โอ
มีโปรพิเศษให้อีก
้
ดิ
มันคือได้หลายแท้
ส่วนลดดอกเบี้ย
แต่ว่า
คือได้หลายแต่ผม
ซอย
แต่ว่า
โอ้ย
ดาวพิเศษอีก
แต่ว่าเดือนก่อนบอกบอกไปได้เดือนก่อน
เสียดายผมบ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เดือนก่อนบอกไปเด้
อืม
เดือนนี้จะไปไปบอกได้อีกในท้องสองเส้น
เอานำ
เออเฮาให้หลายกว่าเก่าบ่ผิดดอก
ดับอีก
ครับ
นะครับเดือนที่แล้วได้ได้หนึ่งเซนมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ได้เพิ่มครับ อืม อืม
อืม
เดือนนี้ได้สองเซนมูลค่าสามหมื่น
สามหมื่น
นะครับนี่ได้
แม่น
นะครับเกี่ยวกับพวกสิทธิ์ดาวตามอิหยังต่างส่วนลด
ใส่ทอง เนี่ย
อืม
ดอกเบี้ย
แม่
สำหรับลูกค้าต่างค่าย
ต่างค่ายสีอื่น
ต่างค่าย
ไอ
แม่นครับ
ที่บ่เคยซื้อคูโบต้าเฮา
้
ที่บ่เคยซื้ออุปตะครับผม
หัวหน้าตั้มแล้วไอ้ เงี้ยก็ไอ้ เงี้ยก็ที่เป็นยูทูบเบอร์
อ๋
อ๋อ
อ่าที่ที่
อ
อินฟูอินฟู
ที่ที่
อ่าแม่นครับ
อ่าที่ที่ เพิ่นเพิ่นรับรถไปนั่นนะที่ที่ที่
อ๋อไอ้อันนายกหำ
อ่าครับ
เฉลิมพลมาลาคำ
เพิ่นเพิ่นได้เนาะเพิ่นได้
ได้ครับ
อ๋อ
ได้เด้อครับเด้อเพิ่นได้อยู่
ได้ครับ ได้ครับ
หรือว่าเอิ้นอย่างหนึงว่าป๋าหำเพิ่นอายุหลายแล้ว
ปาหำปาหำอ๋อบอกครับ
บ่เพิ่นอายุหลายแล้วเอิ้นเอิ้นป๋าหำ
ครับ
นายกหำ
ในนายกนายก
นายกหำ
นายกหำครับ
ครับเฉลิมพลมาลาคำนะครับ
เฉลิมพลมาลาคำนะครับเพิ่นมาซื้อ
เพิ่นได้โปรเพิ่นได้โปรไอ้
เพิ่นซื้อ
แท็กเตอร์ บียี่สิบสี่
บี ยี่สิบสี่
อ่า
กับ
อ่ากับสาขาวรินทร์
เอ่อสาสาขาวรินทร์เฮา
แม่นเพิ่นได้เพิ่นได้
แม่นครับ
ไอ้นี่เครือเจริญชัยของ
โปรตัวนี้
เพิ่นเป็น
เฮานี่ล่ะนะครับ
ยูทูบเบอร์พร้อม
เป็นยูทูบเบอร์
ได้โปรยูทูบเบอร์
เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่าอยู่ไอ้ช่องเราอ่ะ
ก็จริงๆก็มีเบิดเลยทั้งเกษตร
ก็เกษตร
อ่า
ทั้งเพลงทั้งหยังอะครับ
ของแกแกมีเยอะ
ช่องเกษตร
อ่า
แต่ว่าเขาเงื่อนไขเฮานี่ต้องในส่วนของเกษตรเนาะ
เกษตรครับแต่ว่าก็เออ
อืม
แต่ว่า
มาก่อน
แต่ว่าป๋าเราก็เขาเงื่อนไขอยู่
อืม
เ
เขาอยู่แล้วเขาอยู่
บอกนะเอามาก่อนเสียให้เอามาก่อนครับ
พราะว่า ครับ
แล้วเขาอยู่อ่าได้อยู่นะครับเด้อ
ซึ่งซึ่งจะมีเงื่อนไขตรงที่
อืม
ได้ได้หมื่นหนึ่งบ่ฮึที่เท่าใด
ว่า ขึ้นอยู่กับผู้ติดตาม
ขึ้นอยู่ผู้ที่ตามเนาะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับผู้ติดตาม
ขยับมาอีกครับ
สมมุติว่า
รุดเปรียบ
สมมุติว่า
ดันมาดันมา
โอ้สายดัน แต่ก็ยับไปยับไป สมมุติว่าไอ้เอ
อากาศเริ่ม่
อเอ่อพี่น้อยนี่เป็น
ครับ
พี่น้อยไฟเตอร์นี่เนาะ
เป็นยูทูบเบอร์
พี่น้อยไฟเตอร์เป็นยูทูบเบอร์นี่อ่าระดับเอ่อการติดตามนี่
อ่าเป็นยูทูบเบอร์
แสนคน
ห้าแสน million นี่ห้าแสนหรือเป็นระดับเซเลบ
อ่า follow
อ่า
เซเลบริตี้
อ่า
เซเล
นี่
อ่าอ่า
บริตี้คือหาแสน
ได้ห้าหมื่นได้ครับ
อ่าห้าแสน นี่แหละครับนี่แหละ
ห้าหมื่นได้
ส่วนลดสินค้า
เอ่อถามเขามาได้นะครับว่าเงื่อนไขติดขัดหมองใดนะครับ
แม่นครับ ติดต่อสอบถามนะครับอ่าช่องทางการติดต่อครับพี่ดำ
ช่องทางการติดต่อ
แม่น
ครับ
สมมติว่าลูกค้าลูกค้าเนาะเพิ่นสนใจแล้วอ่ะ
ครับ
ติดต่อสอบถามนะครับถ้าถ้าเป็นของของชยางกูลจะเป็นเพจนะครับ
ครับ ครับ
เพจที่เฮากำลังไลฟ์สดเนาะของอ่า เพจคูโบต้าเจริญชัยนะครับเนาะสาขาชยางกูล
ครับ ชยางกูล
เนาะครับเนาะอ่าช่องทางผมเซลหน่อยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ
แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์
ครับ
หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับเนาะอาชิระเชฟวี่นะครับ
ครับ
หลักกาเพจส่วนตัวนะครับจะเป็นคูโบต้าวรธานีนะครับ by อาชิระนะครับเนาะสามสองทาง
ครับ ของ
YouTube กำลังสั่ง <laughs> ของมีต่ำครับของหน้าต่ำ
<laughs> ครับของผมกับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ส่วนอ่า ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นอ่าตั้มคูโบต้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับอีกสองท่านนะครับของหัวหน้า เอ นะครับกับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ประธานโจนะครับเนาะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์สี่
เพิ่นเพิ่นไปใส่ครับ
เพิ่นไปเอ่อเฮ็ดเอกสารส่งรถครับผม
อ่าส่งรถอีกแล้วนะครับส่งรถอีกแล้ว
นะครับ ส่งรถ บ่บอกแล้วส่งอยู่ไหน บอกว่าได้บอกว่าได้
เออส่งอีกแล้วนะครับท่านประธาน
ส่งอีกแล้วนี่นี่ละที่ที่แต่เพิ่นไปส่งคนละคนละเขตกันกับตัวนั้นนะครับอ่าคันที่จอดอยู่ด้านหน้า
เออ อืมคนละคัน
อ่า แม่นครับแต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเขต
อืมใช่ไหม
เจ้าของเขตร้อยแปดนี่ล่ะเอ็มร้อยแปดนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมือส่งมอบเดี๋ยวจะไปขอแจมน้ำเพิ่น <laughs> จะไปร่วมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเซลตามกับเซลน้อยก็
ครับ ครับผม
ต้องฝากนะครับคูโบต้าสาขาชยางกูลไว้นะครับ เบอร์โทรทั้งสี่ท่านนะครับอยู่ในเพจนะครับ
ครับ
พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับ
ส่วนจะเป็น เรื่องใดก็จังมาเบิ่งกันอีกติดตามอีกทีนึงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับมื้อนี้ผมกับเซลน้อย
อ่าครับผม ครับ